ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงครับเจ้าของไร่กำลังขับรถมาครับผม กะจะกลับแล้วเด้อ
ล้างรถมาใหม่ด้วยเนี่ย
นะคะ
นี่เองนะว่า ฮะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยช่อง Sumatir kub TV อีกแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาตกปลาผมไม่ได้มาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมมา ซื้อต้นกล้านะครับพร้อมดูสวนตัวอย่างนะครับของคุณครูเจี๊ยบนวรัตน์นะครับคือ ผมก็มาที่นี่นะครับสวนนวรัตน์นะครับผมอยู่ที่อำเภอพบพระนะครับ จังหวัดตากนะครับผมก็ใครสนใจนะครับ พืชอะโวคาโดนะครับพืชพันธุ์อะโวคาโดนะครับก็ติดต่อที่คุณครูเจี๊ยบนวรัตน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็มากับลูกชายนะครับคันโปรด ก็เพิ่ง ได้มานะครับ คันนี้ก็คือ v-cross นะครับ 4x4 นะครับเป็นตัว cab Open Cab นะครับผม ก็วันนี้ก็ดูสภาพรถนะครับไปลุยมาเรียบร้อยนะครับติดลมนะครับต้องใช้โฟนะครับเมื่อกี้ได้ใช้ครั้งแรกนะครับโฟวิน ก็ถือว่ามีติดรถไว้
ถ้าเป็นจีนแถวบ้านนี่จะได้ไหมครับ
ไม่เสียหลาย นะครับผม ก็
ถ้าเป็นจีนแถวบ้านผมเวลาโดนแดดร้อน
ถือว่า ไม่ต้อง เลือกรถลากนะครับ
อ๋อถ้าช่วงอ่อนๆนี้ก็คือใช้สไลด์
ก็เดี๋ยวเราไปชมสวนของคุณครูเจี๊ยบนวรัตน์กันเลยนะครับโอเคบาย
ไม่ไหวมาตรงนี้เลยเห็นนะเห็นกล้วย
อ๋อกล้วยกล้วย
เซลฟี่มาเซลฟี่มา
มาพี่ถ่ายให้
กล้วยกล้วย
ไปดิ ไปกับเจ้าของอะ
มาเลยมาเลยมาเลยน้องเล็กก็มา
อันนี้ถ่ายวิดีโอ ครับผมก็
นี่เหรอ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนนวรัตน์นะครับก็อยู่กับเจ้าของสวนนะครับคุณครูเจี๊ยบนวรัตน์นะครับผม
<laughs>
ก็วันนี้ผมจะมาซื้ออะโวคาโดนะครับของคุณครูเจี๊ยบ
ซื้อต้นกล้า
ต้นกล้านะครับเขาว่าได้รางวัลที่1นะครับที่ประกวดมานะครับผม
กล้านี้จะเป็นกล้าพื้นเมืองก่อน
ก็เลย อ๋อกล้าพื้นเมือง
แล้วค่อยไปเปลี่ยนยอด
อ๋อไปเปลี่ยนยอดเอาโอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะได้ไปชมต้นอะโวคาโดกันนะครับ แต่ตอนนี้เรามาชมกล้วยก่อนนะครับ เพราะว่าการปลูกอะโวคาโดนะครับ ต้องมีหนึ่งพืชพี่เลี้ยงนะครับ เพื่อจะทำให้ต้นอะโวคาโดไม่ตายนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมสวนกันเลยนะครับ
แล้วคนนี้มาเอาอะไร
คนนี้มาเอากล้วยครับ คนนี้มาเอากล้วยอะไรนะกล้วยหอม อันนี้มาเอากล้วยหอมครับ
มาเอาหน่อมาขุดหน่อขุดเองค่ะขุดเอง
ขุดเองครับ ถ้าซื้อนี่เดี๋ยวคุณเจ้าขุดให้
โอ้ไม่ได้ ไม่ขุด
<laughs>
ว่าอันนี้กล้วยหอมที่ลงพร้อมกันกับล็อตนี้
ถ้าเราเก็บแล้วเรารูดหมดเลยเนี่ย
โอ้พอดี ดึงหนึ่งต้นเลย
ถ้าเก็บมารูดหมดเลย
นี่ครับ
อ๋อตัดใบ
ออกปลี
กล้วยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงที่ดีนะครับของพืชนะครับ
อันนี้ปลูกเอง
กล้วย
ไม่ใช่อันนี้ให้คนงานปลูก
กล้วยกับ คนงานปลูกอันนี้กล้วยกับอะโวคาโดจะปลูกเองอันนี้พวกนี้
จ้างวันละเท่าไหร่ครับ300
300ก็ตายกันพอดี
จ้างเท่าไหร่ปกติ
วันละ 150
โซนเนี้ย
กันยาตุลา มาอาจจะถ่ายให้
นี่ อัน
ต้องแต่งหน้า
ครับผมก็
นี้ปลูกเอง
ด้วยนะครับมา
ปลูกเองวันพืชมงคล ปลูกเองกับมือแต่ว่าหลุมไม่ขุด
มันต้องอากาศแบบนี้นะครับ
มันต้องอากาศ
เอาอากาศแบบนี้กลับไปที่แม่ตะวอนะครับ
ใส่ขวดไปได้ไหมอากาศแบบนี้
ได้ไหม
ไม่ได้เลยลงปุ๊บไม่ตายแล้วโหต้น
อันนี้อันนู้นเป็นต้นต่อยอดไปดูทางนู้นดีกว่า
ละ โอ้โหเสียนะเจาะพร้อม
ไม่เข็ดเหรอ ไม่เข็ดเหรอให้ใส่สีขาวเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเปื้อนใช่ไหม
รอบที่แล้วก็สีขาว
ไม่เลี้ยงสุโขทัย
กำลังปั้มอยู่กับหมา4 ตัวเมื่อเช้า
ทำไมตื่นเช้าจังเลยครับ
ก็ตอนนี้เราก็
ตื่นเช้าเพราะฝนตกหนัก
อยู่ไร่ครูเจี๊ยบนะครับ
ที่ไหนคะสวนนวรัตน์ค่ะ
สวนนวรัตน์นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาซื้อต้นอะโวคาโดนะครับ ก็
อ่า
ไปปลูกที่ไร่ผมเอง
ที่มาจากแม่สอดนี่คือเราดูจาก ต้นกำเนิดนะครับ
ที่นี่ปลอดสารพิษค่ะ
ที่นี่ ปลอดสารพิษนะครับ
มีกลิ่นไหมครับ
เอ๊ะมัน
มีอยู่แล้ว
เย้เย้
อันนี้คือ
แล้วมะม่วงเอ้ย
มะม่วงล่ะ บัคคเนีย
มะขะเนียอ๋อนี่พันธุ์มะขะเนียใช่ไหมครับ
ซึ่งเราปลูกพื้นเมืองก่อนแล้วก็
อ๋อเอาต่อเอากิ่งใส่
ต่อยอดเอา
ต่อติดตาติดตา
แล้วก็จะได้
อันนี้เป็นแฮทที่ เราต่อยอดจากต้นเพาะเมล็ดเพาะแล้วเอามาลง
อ๋อ
นี่ก็3 ปี
อ๋อเป็นดินต้องเป็นดินอย่างนี้นะถึงจะปลูก
ไม่ <laughs> ดินอะไรก็ได้
ไม่ใช่ที่มันจะวอไม่ได้อะ
อากาศนี่
ดินอย่างนี้
อากาศนี่
มันแห้งอ่ะ
มีผลไหมครับ
ไม่
อ๋ออันนี้ก็ไปปลูกได้ใช่ไหมเนี่ย
เฉยๆอ่ะข้างล่างก็ปลูกได้
อ๋อ
ไหนคุณแม่จะไปขุดแล้ว
ที่ คุณแม่ไม่ขุดค่ะคุณลูกขุดเอง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ยจะไปขุดแล้ว
อันนี้เพิ่งแต่งกิ่งฝอยออกแล้วก็แตกใหม่อีกนะแตก
อ๋อ
มันต้องขุดยังไง
เดี๋ยวหาจอบกับสิ่ง มาดูทุเรียนค่ะ
โอ้มีทุเรียนด้วย
ทุเรียน อันนี้นะครับผมก็มีนะครับต้นทุเรียนแต่อยากรู้
ใช่เลย
วิธีการปลูก
อ้าว ออกดอกค่ะที่รัก
อ้าว
ก็เห็น
อันนี้
ดอกนี่คือจะออกผล
ออกดอกค่ะ
จะออกผลแล้วครับนี่นะครับอันนี้เป็นดอก
อันนี้คือ
โอ้โห
อันนี้เป็นดอกนะครับ
ไปขนกลับสุโขทัย
อุ้ย
ในต้นอยู่ไหน
เวอร์
ดอกออกแล้วครับอันนี้
เอากลับเลย
กำลังเห็นดอก
ดอกออก
ต้นอะไรอะโวคาโดใช่ไหมครับ
แฮทค่ะ
เอาแฮท
แฮทคืออะไรครับ
สายพันธุ์แฮท
สายพันธุ์แฮท
ได้แล้ว
นี่ไง
อะโวคาโดสายพันธุ์แฮทเหรอ
เต็มเลย
ใช่
นี่อันนี้เพาะไว้อันนี้กาแฟ ปลูกกาแฟไว้รอร้านกาแฟ
คุณเจ้าจะเปิดร้านกาแฟเหรอครับ
อยากทำในสวนนี่แหละ
อ๋อ บอกนะทำที่ถ่ายรูปสวยๆเดี๋ยวผมพาพี่สาวมาเที่ยว
ได้
อ๋ออนาคตโอ้นี่ไงต้นกาแฟ
อันนี้กาแฟนะครับ
ไหนทุเรียนสุกหรือยัง
คุณพี่สาวสนใจกาแฟไหมครับ
แล้ว
พี่นุกสนใจกาแฟก็ติดต่อได้นะครับผม
ไลฟ์สดเหรอไลฟ์สดใช่ไหม
ไลฟ์สดได้ที่ไหนไม่มีสัญญาณ
อ๋อสัญญา ทุเรียน
เรามาดูทุเรียนนะครับคุณเจี๊ยบ
ไม่หายใจเลยค่ะ
ถอนไปละ
3 ปี
อ๋อ3 ปี
แต่งกิ่งกระโดงไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยว
แต่งกิ่งกระโดงนี่คืออะไรครับคุณเจี๊ยบ
นี่ไง
อ๋อ
มัน ถ้าโดยธรรมชาติมันจะแตกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ครั้นี้เราก็จะเปิดให้แสงมันเข้าต้นเพื่อต้นจะได้
ไป
อ๋อ
เล็กเอากลับบ้าน
แข็งแรงแล้วก็ตัดให้มันแตกใหม่
อ๋อให้มันแตกใหม่ใช่ไหมครับ
ดูก็ได้ตายแล้ว
จริงๆต้องการให้กิ่งฝอยมันหมดไปเพื่อที่จะให้กิ่งหลักมันโตแข็งแรง
อ๋อ
ก็เลยต้องแต่ง
อันนี้ลงทุนเท่าไหร่ครับ
อันนี้กี่ปีนะ3 ปี โอ้ของผมนี่คงจะอีกสัก10 ปี <laughs> ดูแล้วก็จะได้ผล ผมก็เพิ่งลงไปนะครับทุเรียน50 ต้นนะครับ
เยี่ยมเลย
ก็ตอนนี้เรา
เนี่ยพอแต่งกิ่งปุ๊บเดี๋ยวพอเขาแตกใหม่
มาศึกษานะครับ
พี่คุณ
เราจริงๆเราไม่อยากได้ยอดใหม่อ่ะเราอยากให้กิ่งมันแข็งแรง
อ๋อ ก็เลยต้องเอาออกใช่ไหมครับ
เอาออกแต่จริง วิธีการเอาออกจะต้องมีปูนขาวมาทาแผลด้วย
อ๋อ
ไม่ดีที่สุดเหลือกิ่งเดียว
ไม่งั้นมันจะติดเชื้อใช่ไหมครับ
ช่วงไม่สุกใช่ใช่
แสดงว่าขึ้นทีนี่โรยเลยนะ ผลไม้
ผลไม้
ถ้าสุกแล้วบอก
ถ้าสุกแล้วบอก
ผมจะมาซื้อถึงที่
ไม่ถือจะมากินที่ต้นเลย
อันนี้ไม่ ได้ขุดหลุมนะ มูลดินขึ้นมาแล้วก็คือเอาต้นอ่ะวางแล้วก็มูล
อ๋อ นี่นะครับวิ ธีการปลูกนะครับ
ไม่ได้ขุดหลุม
อันนี้ไม่ได้ขุดหลุมนะครับ
ใช่
ก็คือเอาต้นทุเรียนวางแล้วก็
อากาศ
เอาดินมาพูนนะครับก็คือเอาดิน มาเสริมนะครับ
อะไร ถูกใจยิ่งกว่าอากาศ
อ่ะเอา
จริงเหรอ
อากาศ
กลับบ้านเลยนี่ดึงออกเลย
อ๋อ วางชม นี่แต่งเองกับมือทุกต้นไม่ได้ใช้คนงานแต่งถ้าตัดแต่งกิ่งน้องมานี่อ้อมมาทางนี้
โอ้ ตัดหญ้าด้วยนะแม่
อ้อมมาทางนี้ตรงนี้
เออเดี๋ยวลอง
แต่ย่านี่คนงานค่ะ
ยอ
มีเคียงมีเคียง
นี่ก็สาร
วีกสัน
ไม่เลี้ยง
อันนี้พันธุ์วีกสันนะครับ
เนียบัคคเนียบัคค
อันนี้ส่วนใหญ่
มัคคเนีย
เนียแฮท
คนบ้านนะครับเอาพันธุ์มาจากไหนครับ
เนี่ยครับ
อะไรคะ
ไม่เลี้ยงครับ
น้องเล็กมาทางนี้
ส วนนี้ได้รางวัลอะไรนะครับคุณเจี๊ยบครับ
ประกวด อะโวคาโดสายพันธุ์พาณิชย์บัคคเนียกับแฮทได้รางวัลชนะ
อ๋อ
ว้
เลิศ
อ๋อ
าว
แล้วก็แปรรูปอาหารดูจากอะโวคาโด
แล้ว
แม่ทำแกงเขียวหวาน
โอเค
นี่ก็แมงอันนี้
ระวัง
ได้คลิป
แมง
เอามือลูบเลย
ได้คลิปไปตัดลง YouTube แล้ว
ได้โฆษณาให้ด้วยนะคะ
ครับผม
อย่าทำ YouTube ดีๆแต่จะอะโวคาโด
เพจอะโว สวนนวรัตน์
โอเคครับ
เดี๋ยวอนาคตจะเปิดร้านกาแฟ
อันนี้เราซ่อมโดยการใช้เมล็ด นะคะ แข็งแรงไหม
อ๋อ
แข็งแรงเราเปลี่ยนจากวิธีการเพาะจากต้นแล้วเอามาลงดินก็คือเอาเม็ดมาวางเลย
อ๋อเม็ดมาวางเลย
ก็ขึ้นใช่ขึ้นก็ มันจะแข็งแรงกว่ากัน
โอเค
อันนี้ก็นี่ไงโรครากเน่าแห้งตาย
แห้งตาย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่นึกว่าสาวไว้
ไม่ใช่ <laughs>
ครับ
อ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวพอต้นโตปุ๊บกล้วยพวกนี้ก็ค่อยๆเอาออก
ไอ้พวกรากเน่านี่มีวิธีแก้ไหมครับ
นี่ค่ะ มันเป็นโรคไฟทอปธอร่าที่ต้องฉีดยาเข้าลำต้น
อ๋อเห็นเขาบอกว่าก่อนลงต้นให้เอาหินฟอสเฟต
ได้
ได้ใช่ไหมอ๋อ
อันนี้มาดูกล้วยน้ำว้าที่ปลูกพร้อมกันกับ
นี่ กล้วยน้ำว้าไม่เอาเราไม่ดู
กล้วยน้ำว้าจากฝั่งนี้นะคะโละออกแล้วก็เอามา
เราไม่ดู เย้
อันนี้พริกลงใหม่เหรอครับคุณนำรัง
กล้วยหอม
พริกลงตั้งแต่หยอดข้าวโพด
อ๋อ ก็ว่าเห็นคุณเล็กบอกว่ามาครั้งที่แล้วไม่เห็นพริก
ครั้งที่แล้วมันเป็นต้นกล้าอยู่เลย เราอะถูก
ขาแค่ขาเลย
เราอะถูกไหมเราต้องเข้าทางแล้ว
ลมเหมือนกันเลย
เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นสวนพริกนะครับ จะปลูกต้นกล้วยแซมไว้ตลอดแนวเลยนะครับผม อันนี้เป็นแนวทางการทำสวน อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ระวังครับ
ก็คือกล้วยจะเป็นพี่เลี้ยงนะครับให้กับพืชที่เราปลูกนะครับ
นี่เป็นต้นที่ ต่อยอดมาแล้วเราเอามาปลูก ก็จะมี พริกพิงสตันเก็บกินดิ
อันนี้พริกอะไรครับ
เก็บ
ต้องเอาไปทั้งต้น
พริกร้อน <laughs> เก็บกินดิ
ครับ
ไม่ใช่พริกกะเหรี่ยงนะ
อย่ากินอย่ากินพ่นยา
อ๋อ
พริก
ไว้ขายอย่างเดียวใช่ไหมพ่นยา
พริกนี่คือพริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริก ใช่ไหมใช่พริกกะเหรี่ยงไหม
พริกฮอตพริกฮอต
พ่นยาแล้วเขากินเขาจะเป็นอะไรไหมครับ
ตาย
มันสะสม
อ๋อ
แล้ว ลักษณะการโตจะต่างกันต้นต่อยอดที่เอามา ปลูกก็คือจะช้าหน่อยแต่แข็งแรง
ต้องขอโทษผู้ชมนะครับวันนี้ลืมโกโปรมา <laughs> ก็เลยเอามือถือถ่ายแทนนะครับ
แต่อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าประมาณ5 เดือน
กล้วยน้ำว้านะครับ
นู่นตกเครือแล้วด้วยเห็นไหม
เห็นครับเมื่อกี้ผมเห็นกล้วยหอมเครือสุกร่วงอยู่ข้างหน้า
ไปขนกลับ ได้
ผลกลับ
นี่นะครับยาวถึงไหนอะไรคุณเจี๊ยบเนี่ย
เครือใหญ่
ก็แบ่งเป็น3ล็อกทั้งหมดนี้ก็ล็อกละ5
อ๋อ
ไร่15 ไร่อีก5 ไร่ไป ที่นึง
ว้าวแม่เลี้ยง
มีพริก
เอาไว้ตำส้มเนี่ยมีพริกมีมะละกอ ตำส้มตำกัน
อันนี้มีทั้งพื้นเมืองแล้วก็มี
น้ำเลย
บัคคเนีย
บัคเนี่ย
ค่ะ
ใครสนใจ เกษตรแนวนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่สวนนวรัตน์ได้เลยนะครับผม
ได้เลยค่ะ
เขาจะมีคำแนะนำดีๆนะครับในการทำสวนนะครับผม
เราก็
นี่นะครับ
มีบัตร
ครูอ้ายเจอกล้วยนะครับทดลองกินครับ
เป็นการทดลอง อ๋อ
เหมือนอะไรรู้ไหมอุลังอุตังได้กล้วยอ่ะ
มีกรอบนอกนุ่มในนะครับถ้ามีแบบ
กรอบนอก
ตัวช็อกโกแลตหรือว่าอะไรนิ่ม
ใส่อ๋อสอดไส้ช็อกโกแลต
นี่กินข้าวมากันยังน้องกินมาแล้วเรียบร้อยน้องเล็กอยาก
ๆกาแฟ
เขากลัวอ้วน
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแบบหวานข้างแล้วก็ ช็อกโกแลตข้าง
มันสุกค่ะเครือมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยว
โอเคนะครับ
นี่นะครับ
บอย
อันนี้ถือว่าเป็นการชิมนะครับ
จะเอาก้าไปเลยไหมหรือว่ายัง
เอาไปเลยครับ
โอเค
หนึ่งสองสาม
ครับก็ตอนนี้ก็อยู่ ไร่คุณเจี๊ยบอีก ไร่นะครับกำลังจะไปนะครับผมก็บรรยากาศดีมากนะครับผม คุณเจี๊ยบเปิดประตูนะครับตอนนี้ถึงแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปเอา กล้วยหอมนะครับวันนี้ไหนๆก็มาแล้วก็เอาไปให้หมดสวนเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยว ให้คุณครู ให้เอาไปหมดสวนเลยนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวเรามา ชมกันว่ากล้วยหอมจะเยอะขนาดไหนนะครับ โอนไหมนะ
ไปไปไป
โอนไหม
ไปไปได้ได้ได้
โอเค ต้องมีคนบอกข้างหลังเว้ย นี่ครับ เราต้องเอามาเข้าสวนแบบนี้นะครับผม รถ 4x4 นะครับ เราจะมาใช้บนท้องถนนเรื่อยๆเปื่อยๆก็จะกระไรอยู่นะครับมี 4x4 ก็ต้องใช้นะครับตอนนี้พวงมาลัยแข็งปักเลยนะครับ 4x4 จะหนีไปไหนเนี่ยโอ้ไม่ได้สักทีนะครับ ผมว่าขึ้นง่ายกว่าไหม
เดี๋ยวกิ่งเขาฉีก
โอ้ยเนาะ ไอเด็กนี่
ไม่ได้เป็นรับเจ้าของสวน เป็นลูกจ้างดีกว่าครับ มันหนีตะกร้อ อ่ะได้แล้ว เอา มาป่าซะดีๆลูก
ดูซิคนงานฝั่งที่เก็บ
อืม
กล้วยน้องเล็กเอากลับบ้านเลยนะเครือเนี้ย
กล้วยอะไรอ่ะ
กล้วยหอม เอาไปให้แม่
มาแล้วนะครับ
ไหนมาชมผลงานหน่อยสิ1 ชั่วโมงแต่ได้กี่ลูกนะ 2 ลูก
<laughs> มาเดี๋ยว
นี่นะครับ
ว้าว
บอกเลยว่ากล้ามขึ้นคราวนี้แหละครับผมมาอีกต้นแล้วครับต้นนี้จะสุกหรือเปล่า
เก็บได้เลย
มาขอ
ขอเก็บยังไหม
มา เนี่ยผมจะมาเอาอะโวคาโดนะครับ
เดี๋ยวนะ
นี่นะครับ
หล่น ไหม
นี่นะครับ
จับก้านจับก้าน
จับกันนะครับ ได้แล้วนะครับอะโวคาโด
บอยปีนแล้วใช้เคียวชัก
มาพี่ถือให้
โอเค
มาเดี๋ยวพี่
ลูกไหนใส่เลย
มันก็จะได้มันก็ขาดขั้วเลยครับงั้น ใช้
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด กรอบ
ครับก็ตอนนี้ก็แปลงร่างเป็นลิงเรียบร้อยนะครับ
แปลงร่างเป็นลิงอ่ะเอาเคียวชักข้างบนเดี๋ยวพี่ รอรับข้างล่างอ๋อเด็ดได้เลยถ้างั้นเด็ดได้เลยตรงมือเราก็ใช้ได้หมดเด็ดมาให้หมดเลย
กิ่ง เด็ดมาให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เด็ดมาหมดเลยเอาไปกินกัน
อันนี้ก็ เป็นการเก็บนะครับอะโวคาโด แปลง
เอ๊ะเด็ดขั้วอย่างนั้น
เอา
<laughs> อันนี้จะเป็นเจ้าของสวนได้ยังไงเนี่ย
ได้ไหม มือใหม่มือใหม่อะ
ดูวิธีการเด็ดขั้วอย่างนี้ส่งลูกค้าพอดีสุกหมด
เขาทำให้ดูตั้งแต่แรกแล้วไม่ดูเห็นไหม
เน่เด็ดเน่เก็บมาทั้งขั้วหักมาเลยหักมาเลยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราแต่งกิ่งมันอยู่แล้ว
อ๋อ
เออ
เอ้ยไม่ถึง
แขนสั้น
แขนสั้น ฝากถึงพ่อแม่ผมด้วยนะครับ ครั้งหน้าก็ทำยาวๆหน่อย
ต่อแขนหน่อย ปึ๊บมาส่งมาอ่ะอันนี้เคี้ยวโน่นเห็นไหมกับหลังหันเห็นไหม
อ๋อนี่
เห็นไหมถ้าไม่เห็นแล้วก็จะไม่ได้กิน
อึ๊บ
เอาเคียวดึงกิ่งมาหาตัวเองก่อนอ่ะ
นี่ใช่ไหม
แล้วค่อยเด็ด
ไม่ได้จะเก็บง่ายๆนะเนี่ยรอบที่แล้วยังไม่มีสิทธิ์ได้ขนาดนี้เลยนะ รอบที่แล้วได้แค่ข้างล่างนะ <laughs> ระวังตกมานะ
ให้ดูอ้ายแต่ อ่ะมา
เหนื่อยไหม
กันเลย
สู้ๆพ่อเลี้ยง
อันนี
<laughs> อันนี้ก็เหนื่อ้ยครับ
ถ้ามันโดนฝนเนี่ยเม็ดข้างในจะเป็นไตๆเนื้อข้างในไต
อ๋อ
อ๋อมันเป็นสีดำใช่ไหมครับ
ๆดำๆในเนื้อข้างในจะเป็นเม็ดๆไตๆมีไหนข้างบนโน่นไปต้นนู้น
มีไหนอีกเนี่ย
เอาลงดีๆลูกหมู
ไม่ว่าง
ขุดอันนี้ไม่ใช่ขุดอัน
ต้นนี้ใส่เลย
นี่
นู้น
ไหมจะสุกแล้วเอาไปทางต้น
มาได้เลยยกกอได้เลยครับ
ต้นไหนต้นใหญ่นี่เหรอ
อันนี้เนี่ย นี่พี่ตัดให้แล้วนี่เล็กๆเนี่ย
นี่เล็กๆนี่
อ๋อ
เอาจอบโดนหน้า
คุณแม่
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่สวย
คนสวยแล้วเดี๋ยวก็แว่นแตก
อันนี้ไม่สวยรากเน่าเห็นไหม
แว่นแตกกลับบ้านไม่ได้
เห็นไหม
อ๋อไม่
เลยนะ
ลักษณะต้นแบบนี้ไม่ต้องเอาไปปลูก
ได้ อ๋อแล้วก็ต้องได้กี่ต้น
อะไรได้
ต้นไหน
หมดเลย
กี่ต้น
ได้หมดเลย
หมดเลยค่ะยกกอได้เลยค่ะ
ต้นใหญ่ๆได้เหรอ
ได้ไม่ใช่
อันนี้เหรอ
เออ
ไม่ต้องเอาไปลูก
มึงจะเอาไป
อ๋อมันหนักเหรอมันเกลียดแล้ว
มันหนัก
ใช่ เพราะว่าตัดอันนี้ละฮะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ขูดข้างๆกะบาทิต
ข้างกันล่ะ
มันติดอันเนี้ย
นี่อันนี้ง่ายเนี่ย
พอเราเอาไปปุ๊บเราก็จะไปให้แม่ปลูก
อันนั้นไม่เอาเด้อ
เพราะแม่ปลูกกล้วยดี
อ้าว
หน่อนั้นไม่เอาขุดทิ้งได้เลย
ขุดเลย
ขุดทิ้งได้เลย
มันเสียใช่ไหมคุณแม่
มันไส้เน่าละ
อ้าวใครดึง
ใครดึง
ปลูกยังไงก็ไม่โต
ใครดึง
เนี่ย อ้าว
ใครดึง
ใครดึงเอาทำให้ได้ทำให้ได้
เห็นพ่อทำง่ายจัง
ก็ทำง่ายจังเป็นไงลองทำ
นี่แหละมึงรู้ซะบ้างว่าพ่อลำบากแค่ไหนมึง
ไม่เอาแล้วสิจะไปขุด จะกลับแม่จะไปเสียแม่ตะวอเฮ้ย
นี่นะครับ
กับแก้ม
ไส้เดือน
อุ้ย
เอาไปตกปลา
ขุดให้หมดเลย
นี่นะครับครูอ้ายก็
เจ้าของบอกว่า
ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นเลยนะครับกับการขุด หน่อกล้วยนะครับเพื่อจะเอาไปปลูกที่
ไปกินนะครับ
พบพระ
อ้าวไม่ใช่
พบพระอะไรนะท่าสองยาง
แม่ตะวอ
ท่าสองยางนะครับ
สามทีหายใจแรง
ขั้นต่อไปก็จะเป็นการ
บอก
เขาเรียกว่าอะไรครับ
แซะ
จอบ
งัด
เสียมนะครับ
อะไรของมึง
การงัดจาก ฝั่งนี้ไปนะครับนี่ ต้องอย่างนี้
งัดไป งัดมา งัดมา มีแรงไหมเนี่ยมีแรงไหม
ไม่รู้ยังเหลืออยู่ไหม
ดีครับ
บอกแล้ว
กูไม่เอาแล้วต้นเดียวพอ
<laughs>
เดี๋ยวบอกว่าต้นเดียวพอ
ค่อยๆทำใจเย็นๆใจเย็นๆพี่บอกหนูแล้ว
แรงดีไหม
พี่ถึงบอกไง ถ้าอยากได้มา
ไม่เคยขุดเลยพ่อขุดตลอด
ไม่ใช่งัดด้านนี้ ไม่ใช่ขุดก่อนขุดเสร็จปุ๊บงัดด้านนี้
นี่
นี่ครับ
นี่อย่างนี้
คนไม่เป็นนะครับ
มาคุณแม่เดี๋ยว
แต่ขุดลึกพอไหม
เอาเดี๋ยวมันไม่ตายเหรอแม่
เห็นหรือยังคะ นี่
มันจะตายเนี่ย
นี่คนเป็น
มันไม่ตาย
นี่มันรากไม่มี
มันต้องเอารากออก
มีนี่ไง
ฮะ
มันต้องเอารากออกเอาไปเลี้ยงไว้ พอถึงเวลาจะปลูกจะต้องเอามีด
นี่ครับ คุณครูอ้ายจะแต่งงานแล้วนะครับมาขอต้นกล้วยแล้วเหลือต้นอ้อยแล้ว
สับ สับรากออกแล้วค่อยปลูกให้ลึก ให้ลึกมิดเท่านี้เลย
ฮะ
ดูเสียงค่ะดูเสียงหายใจ
ครับ มันไอ้ต้นเล็กได้ไหม
เอาได้หมดเลยค่ะคุณยกกอไปเลย
ไม่ใช่มันไปปลูกได้ไหม
ได
ปลูกได้ห้มด
โอ้ย
เห็นไหม
เหนื่อยเหนื่อยกว่าทำเองอีกเห็นไหม
เหนื่อยก็ทำเอง
แล้วก็
ใช่เหนื่อยกว่าทำเอง
คือผ้าซะก่อน
ขมักเขม้นมากครับ นะครับ อยากเป็นเสี่ยก็ต้องขยันแบบนี้นะครับ
แต่แล้วผมไม่
สู้ๆกูไม่เป็นแล้ว
งัดด้านนี้งัดด้านนี้งัดด้านนี้
นี่บอกแล้วนี่
แน่
ไปทำต้นขาย
แทงให้แม่นแรงๆปึ๊บงัด
นี
เออ่
แค่เนี้ย
เก่งมาก
วู้
ทำเป็นหูทำเป็นหู
นี่บ่าเฮ้ยพอถึงเวลาจะปลูกเอาราก
อ้าว
ขอ
ออกพอเอารากออกเสร็จใช่ไหม
ขออีกทีที่คำแต่แก
นี่บ่า แล้วก็ตัดยอดออกให้มันแตกยอดใหม่
ต้นเล็กเอาให้หมดนะแม่นะ
เอาให้หมดเลยยกกอไปเลยค่ะคุณลูก
เดี๋ยวเขาจองต้นเล็กนะ
ได้
ใส่รถได้
ได้
คุณครูเล็กต้องหา
เดี๋ยวเอาใส่กระสอบไปหนูเอาใส่ถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ยใส่เ
อ่ะต้นเล็กต้นเล็ก
เดี๋ยวพี่ล้างถุงปุ๋ยเพราะว่ามันเป็นถุงปุ๋ย
พราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเลอะข้างในรถครูเล็ก
ไอ้นั้นอะปุ๋ยขี้ไก่ เดี๋ยวพี่ล้างให้ค่ะ
ไป
เอาแล้วพี่เอาเกลียวไปวางไว้
เฮ้ย
เขาจองต้นเล็กนะ
นี่ไงเลขอีกต้นนึง
ครูเล็กก็เอาต้นเล็ก
เอา ออกให้หมดเลย
เยี่ยม
ค่อยๆนะเดี๋ยวต้นเล็กครูเล็กตายมึง
ถ้าไปปลูกตายไปแล้วคุณครูไม่ดีนะ
แล้วไม่เป็นไรส่วนอยู่นี่ไปได้
บอย
ครับ
นี่ฝั่งนี้
แต่เราไป
ที่เป็นหน่อเนี่ยนี่นะคะ
ไหน
ขุดได้เลย
ที่เป็นหน่อนี่เหรอ
ที่มันกำลังโตเนี่ยขุดได้เลย
อ๋อที่มันกำลังโตนี่นะ
ใช่ใช่
โอเคครับ
นี่เอาอันนี้สับให้ครูเล็กด้วย
ต้นเล็กๆนะ
ต่อ
อ๋อโอเคโอเคครับ โอ้วิวสวยมาก